ตีนผีติดซิปนะคะ หน้าตาของเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่แบบนี้เลย จะมีก้านยาวๆแบบนี้นะคะ ให้เราติดตั้งไปกับก้านตีนผีเลย เราจะต้องติดตั้งทีละฝั่งนะคะ ก่อนที่เราจะมาดูกันว่าเขาเป็นแบบไหนนะคะ เรามาดูองค์ประกอบส่วนอื่นกันนะคะสำหรับจากรุ่นนี้นะคะ เราต้อง ตั้งตำแหน่งเข็มเอาไว้ที่กึ่งกลางนะคะ ปรับความถี่ความเหมาะสมของเราเลือกลายที่เส้นตรงนะคะ ในการติดซิป เรามาดูวิธีการติดซิปกันค่ะว่าเราจะติดตั้งตีนผีแบบไหน แล้วก็ติดซิปทางด้านฝั่งไหนนะคะ นี่สำหรับจักรรุ่นนี้นะคะ เขาก็จะมีแถมมาให้อยู่แล้วนะคะ อย่างวันนี้นะคะ เราจะมาติดตั้งตีนผีกันเลย ตอนนี้จะติดตั้งตีนผีทางด้านซ้ายมือแบบนี้นะคะ เราก็วางเข้าไปแบบนี้เลย เห็นไหมคะ เขาจะให้เลือกเราฝั่งใดฝั่งหนึ่งเท่านั้นนะคะ แบบนี้เลย เห็นไหมคะว่าเขาจะให้เลือกติดตั้งฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อนนะคะ อย่างถ้าเกิดเราติดตั้งตีนผีทางด้านซ้ายมือนะคะ เราก็ จะ ติดซิปทางด้านขวามือทางด้านนี้นะคะ นี่เพราะว่าซิปออกแบบมาให้ทั้งสองฝั่งแบบนี้ ตีนผีก็เลยออกมาออกแบบมาให้สอดคล้องกับ ตัวฟันซิปเลยนะคะ เสร็จแล้วเราตั้งความถี่ห่างอะไรเรียบร้อยแล้ว เราก็ เริ่มเหยียบได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ฟันซิปเขาก็จะเลื่อนค่อยๆเลื่อนไป อ พอใกล้ถึงหัวซิปตรงนี้นะคะ ให้เราปักเข็มเข็มปักอยู่แล้วนะคะ อ่าแล้วเราก็ยกตีนผีขึ้น เพื่อที่เราจะลูดซิปไปด้านบนไปด้านอีกด้านฝั่งหนึ่งนะคะ เพื่อไม่ให้ตีนผีกระทบกันนะคะ แล้วเราก็ เริ่มเย็บได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ มาก็จะเป็นแนวเส้นตรงมาเลย เสร็จแล้วข้างหนึ่งนะคะ เรามาทำแบบเดิมอีกฝั่งหนึ่งอีกด้านหนึ่งกันนะคะ โดยการที่เรา เปลี่ยนตีนผีมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ เราก็ทำแบบเดิม เราก็ไม่ต้องปรับอะไรเพิ่มเติมเราแล้วนะคะ เราก็แค่เปลี่ยนตำแหน่งตีนผีที่จะวางอีกฝั่งหนึ่งก็เท่านั้นค่ะ พอใกล้ถึงหัวซิปแล้วเราก็หยุดก่อนนะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมให้เข็มปักไว้กับผ้านะคะแล้วเราก็ดึงซิปไปด้าน บนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วเราก็เริ่มเย็บได้เลย เห็นไหมคะ เราก็จะได้ซิปออกมาแล้วนะคะ ลองไปทำดูนะคะ ถ้าเกิดเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ดึงด้ายเนาที่เราเนาผ้ากับซิปเอาไว้ด้วยการออกก็ได้ เห็นไหมคะ ก็จะได้ความสวยงามของซิปออกมาอย่างเดียวเลยเห็นไหมคะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ใช้งานง่ายมากเลย